ฉันชื่อขวัญค่ะ เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด แต่แม่ของฉันเป็นคนเชียงใหม่ เราเลยกลับไปเยี่ยมยายที่อำเภอสันป่าตองกันทุกปี ภาพที่ฉันจำได้เกี่ยวกับยาย คือภาพของผู้หญิงแก่ใจดี หลังค่อมเล็กน้อย ผมสีขาวโพลนที่ม้วยไว้อย่างเรียบร้อย และรอยยิ้มที่อบอุ่นเสมอ ยายชอบเคี้ยวหมาก ในปากของยายจึงแดงอยู่ตลอดเวลา บ้านของยายเป็นบ้านไม้สักทั้งหลัง ยกพื้นสูง มีใต้ถุนโล่งๆสำหรับเก็บของและผูกวัวควาย บรรยากาศรอบบ้านร่มรื่น แต่อากาศในส่วนนั้นของบ้านกลับหนักอึ้งและเย็นกว่าปกติเสมอ เหมือนมีความขลังบางอย่างกดทับอยู่ โดยเฉพาะหน้าห้องนอนของยายที่อยู่สุดทางเดิน ห้องที่ถูกปิดตายไว้ตลอดเวลา ยายเป็นคนเดียวที่ถือกุญแจเข้าไปได้ ฉันเคยถามยายว่าข้างในมีอะไร แต่ยายก็แค่ยิ้มแล้วลูบหัวฉันเบาๆ บอกว่าเป็นห้องเก็บของสำคัญของตระกูลเท่านั้น จนกระทั่งวันที่ยายเสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคชรา ฉันกับแม่รีบเดินทางกลับเชียงใหม่ทันทีเพื่อมาจัดงานศพ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทุกอย่างในวันที่เจ็ด แม่ก็ยื่นกุญแจดอกเล็กๆ เก่าคร่ำคร่าให้ฉัน บอกว่าเป็นของที่ยายสั่นไว้ก่อนตายว่าต้องมอบให้ฉันเท่านั้น มันคือกุญแจห้องนอนของยายนั่นเอง แม่มีสีหน้าไม่ค่อยดีนัก ท่านบอกฉันว่า ยายบอกว่า ขวัญคือผู้สืบทอดคนต่อไป สืบทอดอะไรคะแม่ ฉันถามด้วยความไม่เข้าใจ แม่ส่ายหน้าช้าๆ แล้วพูดเสียงแผ่วว่า เข้าไปดูเองเถอะลูก แล้วลูกจะรู้เอง หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล ฉันไขกุญแจเข้าไปในห้องที่ปิดตายมาตลอดชีวิตของฉัน กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นดอกไม้แห้งและกำยานลอยมาปะทะจมูก ในห้องมีเพียงเตียงไม้เก่า ตู้เสื้อผ้าและหีบไม้ใบใหญ่หนึ่งใบ บนหัวเตียงมีผอบ หรือตลับไม้กลมขนาดฝ่ามือแกะสลักอย่างสวยงามวางอยู่ มันดูเก่าแก่และขลังมาก ฉันหยิบมันขึ้นมาเปิดดู ข้างในมีเพียงก้อนขี้ผึ้งสีเหลืองแห้งกับเศษผมกระจุกหนึ่งเท่านั้น ฉันไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร จนกระทั่งคืนนั้นค่ะ ฉันตัดสินใจนอนค้างที่บ้านยายคนเดียว เพราะแม่อยากไปนอนกับญาติที่บ้านอีกหลัง ฉันเก็บผอบนั้นไว้ในห้องตามเดิม คืนนั้นฉันฝันแปลกๆค่ะ ฉันฝันเห็นผู้หญิงผมยาวปิดหน้าปิดตา รูปร่างผอมเกร็ง นั่งยองๆอยู่ปลายเตียง เธอมองมาที่ฉันแล้วพูดด้วยเสียงแหบแห้งเหมือนคนไม่ได้ดื่มน้ำมานานว่า หิว ข้าหิว ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัว ขนลุกซู่ไปทั้งร่าง ฉันพยายามข่มตาหลับต่อ แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอีก จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ เรื่องแปลกๆ เริ่มเกิดขึ้นหลังจากนั้น แต่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว กลับเป็นเรื่องดีๆ จนน่าใจหาย โปรเจกต์ที่ติดขัดมานานก็ผ่านฉลุย ฉันซื้อลอตเตอรี่เล่นๆ ก็ถูกรางวัล แต่ทุกครั้งที่โชคดี ฉันจะได้กลิ่นกำยานจางๆ เหมือนในห้องยาย หรือบางครั้งก็ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิม เธอยืนอยู่ไกลๆ แค่มองมานิ่งๆ เหมือนเป็นการทวงบุญคุณ หนึ่งเดือนผ่านไป ไวเหมือนโกหก เป็นคืนวันพระใหญ่ ฉันกลับมานอนที่บ้านยายอีกครั้งเพราะติดธุระที่เชียงใหม่ และคืนนั้น ความฝันเดิมก็กลับมา ผู้หญิงคนเดิม แต่คราวนี้เธอดูโมโหและหิวโซยิ่งกว่าเก่า ร่างกายดูซูบตอบจนเห็นกระดูกไหปลาร้า ดวงตาที่ซ่อนอยู่ใต้ผมยาวรุงรังเป็นประกายสีแดงก่ำ เธอกระซิบเสียงเย็นเยียบข้างหูฉันว่า มึงลืมกู มึงปล่อยให้กูหิว ฉันกรีดร้องสุดเสียงแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ฉันได้กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วห้อง และเสียง เสียงเหมือนมีสัตว์เล็กๆกำลังข่วนประตูห้องนอนของยายดัง แครก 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 ฉันตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง ไม่กล้าขยับไปไหน เสียงนั้นดังอยู่นานเกือบชั่วโมง ก่อนจะเงียบหายไปพร้อมกับกลิ่นคาวเลือด พอรุ่งเช้า ฉันรวบรวมความกล้าทั้งหมดเดินไปดูที่หน้าห้องยาย บนประตูไม้สักทั้งหนา ปรากฏรอยเล็บขูดขีดเป็นทางยาวลึก เหมือนไม่ใช่รอยข่วนของสัตว์ธรรมดา ตอนนั้นเองที่ฉันนึกถึงคำพูดของแม่ ผู้สืบทอด ฉันโทรหาแม่แล้วเล่าทุกอย่างให้ฟังเสียงสั่นเครือ ปลายสายเงียบไปนาน จนฉันได้ยินเสียงแม่สะอื้นไห้ ท่านพูดด้วยเสียงที่แตกพร่าว่า แม่ขอโทษ แม่หนีมันมาทั้งชีวิต นึกว่ามันจะจบที่รุ่นยายแล้ว สิ่งนั้นคือผีกะ มรดกเลือดของตระกูลเรา และดูเหมือนว่ายายจะเลือกเจ้าเป็นคนต่อไป ผีกะจะให้คุณให้โชคลาภแก่ผู้เลี้ยง แต่เราต้องดูแลมันให้ดี ทุกวันพระต้องเซ่นด้วยไข่แดงดิบ หรือหยดเลือดของเราลงไปหนึ่งหยด หากปล่อยให้มันหิวโหย มันจะออกอาละวาดและหันกลับมาทำร้ายเจ้าของ ฉันแทบทรุดเมื่อได้ยินแบบนั้น นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันเกิดและโตในเมืองหลวง ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลย แต่หลักฐานมันก็คาตา รอยข่วนนั่น ความฝันนั่น เย็นนั้นฉันทำตามที่แม่บอกทุกอย่าง ฉันใช้มีดกรีดปลายนิ้วตัวเอง แล้วหยดเลือดลงบนผอบ วางไว้บนพานหน้าห้องยาย ทันทีที่ฉันปิดประตู ฉันได้ยินเสียง เสียงเหมือนคนกำลังใช้ลิ้นเลียของเหลวอย่างหิวกระหายดังขึ้นจากในห้อง แพลบ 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 หลังจากวันนั้นชีวิตฉันก็กลับมาดีขึ้นอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่ความรู้สึกดีใจเหมือนเมื่อก่อน ทุกครั้งที่ฉันได้โชคลาภอะไรมา ฉันจะรู้สึกเหมือนกำลังติดหนี้ หนี้ที่ต้องชำระด้วยเลือดของตัวเองทุกวันพระ ฉันกลายเป็นนักโทษของมรดกชิ้นนี้ ฉันเคยลงหนีค่ะ ฉันใช้รถเอาผอบนั้นไปทิ้งกลางป่าลึก ขว้างมันลงในน้ำตก แต่เช้าวันรุ่งขึ้น มันก็กลับมาวางอยู่ที่หัวเตียงในสภาพที่เปียกชุ่มและเย็นเฉียบ เหมือนเป็นการเตือนว่าฉันไม่มีวันหนีพ้น ตอนนี้ฉันไม่ได้อยู่ที่บ้านยายแล้วค่ะ แต่ฉันพกเขาติดมาด้วย ทุกคืนวันพระ ฉันจะกรีดเลือดให้เขากิน และทุกคืนฉันจะนอนฝันเห็นเธอ แต่ตอนนี้เธอไม่ได้นั่งอยู่ปลายเตียงอีกแล้ว เธอยืนอยู่ข้างหลังฉันในกระจก และบางครั้ง เธอก็ยิ้มผ่านใบหน้าของฉันเอง พร้อมกับเสียงที่ดังขึ้นในหัว ไม่ใช่เสียงของเธอ แต่เป็นเสียงของฉันเองที่กระซิบว่า เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป